Quest ส้มประจำสัปดาห์ที่ 9 นะคะ Catch Fish เราจะต้องไปตกปลาโดยที่เราจะเริ่มตั้งแต่ 50 ถึง 250 ตัว เดี๋ยวทรายจะมาบอก 4 เส้นทางที่ดีที่สุดในการตกปลา เชื่อว่า 250 ตัวเนี่ย ไปทำด้วยกันกับเพื่อนนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จ จุดนี้จะเป็นเกาะแก่งเล็กๆที่อยู่ทางด้านขวาล่างของเมือง Colossal Crops ที่นี่นะคะก็จะมี character ที่ชื่อว่าเติร์กมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เจ้าตัวนี้นะคะ เวลาที่เราไปคุยกับเขาเนี่ย มันจะมีให้เรารับ quest ที่แบบตกปลาอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าที่ข้อดีของการที่มาเริ่มตกที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาจะมีเบ็ดน้ำเงินขายให้เรา เวลาที่เราซื้อเบ็ดมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เริ่มตกปลาจากบริเวณรอบๆนี้ก่อนได้เลย เพราะว่ามันจะมีเนี่ยเห็นไหมคะ บ่ออยู่ประมาณ 3-4 บ่อค่ะ พอเราตกตรงนี้จนบ่อมันหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็ค่อย move ไปทางอื่น ส่วนเส้นทางนะคะ ก็ตามนี้เลย ก็เส้นสีแดงนะคะ คือจุดที่ทรายกำลังอยู่ เวลาที่เพื่อนๆบินไปลงใช่ไหมคะ ก็ให้เริ่มบินไปลงตรงจุดที่เป็นตัว flopper ที่อยู่ในแผนที่นะคะ พอเริ่มบินไปลงอย่างตรงนี้ที่เป็นเส้นสีแดงใช่ไหมคะ รับ quest ซื้อเบ็ด แล้วก็เดินตกไปเรื่อยๆ แล้วก็จนออกทะเลไปเลยค่ะทรายการันตีได้ว่าเส้นสีส้มแล้วก็เส้นสีแดงเนี่ย ถ้าเกิดว่าตกปลาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะคะ คือเน้นตกปลาแล้วก็กินปลาไปด้วย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันอยู่นอกวงเนี่ย สามารถอยู่ได้จนถึงแบบเหลือแค่ 10 คนเท่านั้นยังได้เลยค่ะ แล้วก็จุดที่เป็นเส้นสีส้มนะคะ ที่เมือง Craggy Cliff เนี่ย เวลาที่บินไปลงใช่ไหมคะ ให้ไปลงที่ร้านขายเบ็ดตกปลา เพราะว่าที่นี่นะคะ มันจะมีถังใส่เบ็ดเยอะมาก รีบไปทุบถัง อันนี้อาจจะไม่ต้องกด search นะคะ ทุบถังให้มันแตก แล้วก็พยายามเก็บ harpoon gun ให้ได้เยอะที่สุด ถ้าเกิดว่ามีเบ็ดน้ำเงินใช่ไหมคะ ก็เก็บเบ็ดน้ำเงินแค่อันเดียว จากนั้นก็เดินลงไปริมทะเลตกปลาที่แบบในบ่อบริเวณนี้ให้หมด แล้วก็เลาะไปตามเส้นทางที่ทรายวาดไว้ แล้วก็เดินไปตกรอบๆเกาะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรอบๆเกาะมันจะมีเบ็ด ไม่ใช่มีเบ็ด มันจะมีบ่อแบบเยอะมากๆค่ะ คือตกแบบสู้วงได้สบายๆเลย จุดที่ 3 ที่ก็โอเคนะคะ ก็คือที่ Lake Canoe นะคะ บินไปลงที่ Lake Canoe แล้วก็หาเบ็ดตกปลา จากนั้นก็ตกตามเส้นทางที่ทรายเขียนไว้ได้เลย อันนี้ก็จะมีบ่อค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอาจจะมีเจอคนบ้าง เพราะว่าอาจจะมีคนมาจาก Retail มาจาก Lazy Lake หรือว่าที่ Misty Meadow พวกเนี้ยก็ยังพอจะมีคนอยู่นะคะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นที่ที่เรียกว่าเป็นอันดับ 3 ในใจแล้วกัน ถ้าเกิดว่าต้องการตกปลาแบบปริมาณมหาศาลนะเนาะ จุดที่ 4 ที่เป็นเส้นสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าดี แต่ว่าข้อเสียคือมันจะผ่านเมืองใหญ่ทำให้มีโอกาสเจอคนค่อนข้างเยอะ ก็ไปลงที่ Lazy Lake แล้วก็แถวนั้นเนี่ยมันจะมีพวกถังใส่เบ็ดประมาณสัก 3-4 อันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเจอ Harpoon Gun ก็โชคดีไปนะคะ แล้วก็คือใช้ Harpoon Gun ก่อน เพราะว่า Harpoon Gun เนี่ยมันจะตกได้ในบ่อเท่านั้น แล้วก็เก็บเบ็ดมาอันนึง จากนั้นก็ ค่อยๆเดินแบบตกตามเส้นทางไปจนออกทะเลเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทำได้นะคะ เพราะว่าเส้นนี้ก็มีบ่อตกปลาอยู่แบบเรื่อยๆเลย ที่จริงการตกปลาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตกในบ่อเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะตกในน้ำธรรมดาได้ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้เป็นเบ็ดนะคะ เป็นเบ็ดเทาหรือว่าเบ็ดน้ำเงินก็ได้ เพราะว่าเวลาตกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ปลาด้วย แต่ว่ามันก็จะแบบเป็นปลาเล็กบ้างนะคะ หรือไม่ก็บางทีได้เป็นอาวุธได้กระสุนได้ building material หรือว่าอาจจะมีปลาดีๆอย่างเช่น flopper หรือว่า slurpfish ก็มี แต่ว่าโอกาสมันก็จะน้อยกว่าการที่เราไปตกในบ่อ ตัดภาพมาที่ตอนนี้เหลือแค่ 10 คนนะคะ เป็นตาเดียวกับที่เพื่อนๆได้เห็นตอนต้นคลิป อันนี้คือตาเดียวกัน แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เหลือ 9 คนแล้วด้วย แล้วก็ปลายังมีค่อนข้างเยอะ ก็คือว่าตกสู้วงไปเรื่อยๆ ได้ปลาอะไรอันไหนกินได้ก็กินเลี้ยงเลือดไป แล้วก็ตกเอาปลาเล็กก็ได้นะคะ จนกว่าจะหมดจะตาย ปลาเล็กเนี่ยจะเริ่มกินให้คุ้มก็กินตอนเลือดเหลือสักประมาณ 50 นะคะ เพราะว่ามันเพิ่ม 25 หรือ 15 เนี่ยไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้ ก็พอกินมันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็หันไปตกปลาต่อ ถ้าเกิดว่าเลือดลดเริ่มแบบเยอะจนเหลือสักประมาณ 30-40 เนี่ย ก็ให้กินพวก Slurpfish หรือว่า Flopper แทนก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้า ก็ไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง มาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ แล้วก็กด Accept จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถซื้อของได้ตามปกติเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทางการซื้อ Skin Pickaxe Glider Pack ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถทำได้โดยการ donate ไปยังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ